สวัสดีครับ ผมนายคงคนิธ ภัคคมหฬกุล นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโทรคมนาคมเทียบโอน รหัส 1304 วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมไฟวิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกครับ sharp include stdio.h ครับ บรรทัดต่อมาครับ sharp include conio.h ครับ บรรทัดต่อมาครับ sharp include window.h ครับ บรรทัดต่อมาครับ main วงเล็บปีกกาเปิดปิดครับ int ประกาศตัวแปร int นะครับ count frame เท่ากับ 1 ครับ for ใช้คำสั่งทำซ้ำครับ count เท่ากับ 0 count น้อยกว่าเท่ากับ 999 count บวกบวก ต่อมาครับ if frame เท่ากับ 1 ครับ อันนี้เป็น f ครับ เพื่อแสดงไฟวิ่งนะครับ เฟรม 1 sleep คือหน่วงเวลา ในที่นี้ผมจะใส่ไป 100 นะครับ System ครับ cls เพื่อลบคำสั่งที่แสดงไปแล้ว เฟรมบวกบวกคือเพิ่มเฟรมไปเรื่อยๆนะครับ ในที่นี้ผมก็จะมีเฟรม 1 เฟรม 2 เฟรม 3 เฟรม 4 เฟรม 5 เฟรม 6 เฟรม 7 เฟรม 8 เฟรม 9 ในเฟรมที่ 9 นี้ครับ เราสังเกตที่เฟรมเท่ากับ 2 นะครับ เพราะว่าเฟรมเท่ากับ 2 ครับ ผมก็จะมาเริ่มในเฟรมที่ 2 ใหม่นะครับ คือเฟรมนี้นะครับ คือไฟวิ่งนะครับ แต่มาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ผมเลยใช้เฟรมที่ 2 นะครับ เราลองมารันดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ